โตโน่ ความตั้งใจยังคงแน่วแน่ ไม่สนดราม่า เดินหน้าซ้อมว่ายน้ำจืด ความตั้งใจยังคงแน่วแน่และเหมือนเดิม สำหรับกรณีที่นักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดัง อย่างโตโน่ภาคิน ออกมาเปิดใจว่า เตรียมจะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปกับไทยลาว ระยะทางกว่า 15 กิโลเมตร เพื่อนำเงินไปช่วยโรงพยาบาลริมฝั่งโขง คือโรงพยาบาลนครพนมของไทย และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปป.ลาว ในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ เพราะแม้จะมีหลายเสียงที่ท้วงติงว่าอันตราย ควรเลื่อนหรือควรยกเลิกไปเลยดีไหม แต่โตโน่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจะเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปเพื่อช่วยโรงพยาบาล ซึ่งในวันนี้ 8 ตุลาคม 2565 โตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ดารานักแสดง โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรม ขณะที่เริ่มซ้อมว่ายน้ำกับน้ำจืดในบึงครั้งแรก พร้อมระบุว่าซ้อมกับบึงตะโก้ครั้งแรก และได้มีโอกาสฝึกว่ายเพื่อดูแลเพื่อนๆที่อยากจะมาร่วมว่ายด้วย มีความสุขมากครับ ระยะทางวันนี้ 1,650 เมตร จากระยะจริง 15,000 เมตร ยังห่างไกล แต่เราจะพัฒนาในทุกวันครับ เหลือเวลาอีก 14 วัน จะได้เห็นว่าแม่น้ำโขงที่นครพนม และท่าแขกสวยงามขนาดไหน จากน้ำใจรอยยิ้มของคนไทยและคนลาวทุกคนครับ อย่างไรก็ตาม ภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ได้มีทั้งผู้เข้ามาให้กำลังใจสนับสนุน และผู้ที่แสดงความเป็นห่วงโตโน่ นายลืมนึกไปหรือเปล่า ว่าน้ำจากธรรมชาติไม่ได้ใสแจ๋วให้มองเห็นชัดเจน และไม่ได้นิ่งแบบน้ำในสระในบึงนะ นาน้ำหลากแบบนี้ไม่ควรอย่างยิ่ง เลื่อนไปสักเดือนก็ยังดี คนเข้าใจได้ค่ะ มันอันตรายมากนะ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ก่อนหน้าเคยว่ายแล้ว มีปัญหาหัวไหล่นี่ ใจจริงแล้วอยากให้เปิดบริจาคแบบที่คุณถนัดมากกว่า แต่เป็นกำลังใจให้ละกัน